ครับวิธีใช้งานหลอดไฟอินฟราเรดแบบ 2 โคมนะครับ ตัวนี้ใช้งาน ง่ายมาก ก็เสียบปลั๊กไฟ แล้วก็ตัวนี้มาตั้งเวลาครับ เราจะเอาเวลาเท่าไหร่ 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาทีครับ ตั้งไป ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัว ระดับไฟครับ เพิ่มแสงลดแสงไฟ ส่วนตัวนี้จะเป็น แรงดันไฟที่เข้ามาในตัวเครื่องครับ ตัวนี้ ผมเพิ่มไฟ การใช้งานของโคมไฟอินฟราเรด2หลอดครับ ก็มีแค่นี้ครับ